เหรียญหล่อหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นอกเนื้อชินตะกั่วปี 2472 หลวงพ่อพุ่ม พระครูรัตนรังสี วัดบางโคล่นอก ท่านเป็นพระเถระผู้มีวิทยาคมสูง สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ให้ความเคารพหลวงพ่อมาก กรมหลวงชุมพรก็เป็นศิษย์คนหนึ่งของหลวงพ่อ ก่อนที่หลวงพ่อจะแนะนำให้ไปหาหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบ ศิษย์อีกองค์ที่เป็นที่รู้จักดีคือ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี ซึ่งหลวงพ่อพุ่มก็ได้แนะนำหลวงปู่โต๊ะไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยต่อไป เหรียญหล่อหลวงพ่อพุ่มเนื้อชินตะกั่วนี้ สร้างก่อนเหรียญรุ่นแรกปี 2477 พระพิมพ์นี้ซึ่งเล็กมากขนาดกว้าง 1 เซนติเมตร สูง 1.5 เซนติเมตร แต่การจารของหลวงพ่อพุ่มนั้น สามารถจารได้ครบองค์ประกอบ โดยทราบจากคนเก่าๆที่วัดบางโคล่นอก ว่าหลวงพ่อพุ่มท่านจารโดยหลับตา และบริกรรมคาถากำกับจึงทำให้เกิดสมาธิ จึงทำให้พระทุกองค์ที่ท่านสร้างมีการลงเหล็กจารเป็นส่วนใหญ่ และเท่าที่ทราบมาว่าเหรียญพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไร จะมีการลงเหล็กจารทุกองค์โดยหลวงพ่อพุ่ม จึงทำให้รู้ถึงวัดปฏิบัติของหลวงพ่อพุ่มว่า ท่านสร้างพระนั้นตั้งใจจริงๆ ขนาดองค์เล็กองค์น้อยท่านก็จารให้ทุกองค์ หายากมาก พุทธคุณคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดและมหาอุดได้ชื่อว่าของหลวงพ่อพุ่มแล้ว พุทธคุณไม่เป็นสองรองใครจริงๆ ถ้าท่านไม่เก่งจริงเหรียญรุ่นแรกของท่าน คงไม่ได้การยอมรับ ให้จัดเข้าอยู่ในเบญจภาคีเหรียญเกจิยอดนิยมเป็นแน่